Thammasa พร้อมที่จะมอบ ค่า ให้กับ ทีมงานก่อสร้างหรือยังได้ยินข่าวแว่วๆยังไง รอรับอยู่
แล้ว ทีมงานรถมาถึง 3 ลูก
สองท่อครับผมมาดูครับ
โอ้ยขอบคุณมากพี่น้องจากช่องแก้วมาอีกแล้ว 500
มาเยอะๆอย่างนี้ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินบ้างนะครับทางปลายทาง
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
บัวโคกก็ยังเหนียวแน่นนะครับในเรื่องของกองเชียร์
ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านสอ
เล่นมาเรื่อยๆเมื่อไหร่จะออกลายเจาะๆนะครับ
500 บาทครับบอกว่าไม่ขอออกเสียงของท่านเด้อขอบพระคุณมากครับ
ให้เต็มตากรรมการนะครับก็กรรมการก็จับตาอยู่นะครับ
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีจากช่องแก้วมาเองไอติม
ในช่วงแรกๆนะครับตอนนี้ก็แผ่วเบาเริ่มจะล่อยหลอมาลงเกมนะครับ
เอาเลยเดี๋ยวนะครับ
นะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของความสะอาดก็แล้วกันนะครับ
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงขึ้นครับ
ถุงพลาสติกนะครับให้หย่อนลงถุงดำนะครับ
ท่านศาสนารับไปเลยครับ 1,000 บาทครับอัดฉีด
ตามจุดต่างๆที่เราวางไว้นะครับ ในเรื่องของการใช้ห้องน้ำห้องท่านะครับ
ไม่ต้องห่วงครับเงินรางวัล
ก็ รักษาความสะอาดช่วยกันนะครับ
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ทั้ง3 หมู่บ้านนะครับที่
อย่ามกเราใหม่ไหมทุกคน
มาร่วมสนับสนุนกีฬา
ยัง
โรงเรียนโดย
รวมด้วยช่วยกันนะครับเรื่องของความสะอาดบ่งบอกถึงว่า
ครับ แต่เมื่อวาน นะครับ
คุณภาพของพี่น้องชาวตำบลบัวโคก
แต่เมื่อวานเรามาจนถึงขนาดนี้นะครับคนละเล็กคนละน้อยคนละ500คนละพัน
ในการใช้ชีวิตร่วมกันนี่ ต้องมีความเกรงใจผู้หลักผู้อื่นนะครับก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความด้วย
กราบขอบพระคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ ปรีชา
การมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกัน
พงเพชรครับ ท่านผู้ใหญ่ปรีชาพงเพชร
เข้าห้องน้ำก็
1,000 บาทนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูง
ล้างน้ำด้วยนะครับ
ก็ทำเหมือนเราทำอยู่บ้านเรานี่แหละครับไม่ได้ทิ้งภาระไว้ให้คนอื่นเนาะพี่เอาเนาะ
แล้วก็วันนี้พี่น้องจากบ้าน ท่านนายกทำอาหารมาเลี้ยงโรงเรียน
ไม่น่าจะยากครับ
ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่อุดมสายทองเป็นอย่างสูงครับ ท่านโทรประสานเข้ามาบอกว่าอาหาร
Thammasa สแกนเชียร์ Thammasa นี่
เดี๋ยวโรงเรียน ไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้องว่ายอดคนเอามาเลี้ยงเอง
ครอบคลุมไปทั้งพิงพวยทั้งหนองแสงจันงามนะครับ
ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ไม่ให้เป็นภาระของลูกนักเรียน
เกี่ยงกันอยู่ยังขึ้นไม่ได้นะครับต้องเส้นไหว้ก่อนหรือเปล่า
แต่เป็นภาระของคณะครูและเยาวชนชุมชนของเรา นะครับเดี๋ยวท่านผอ.บอกว่าปีหน้า
ก็สำหรับเปตองนะครับที่ต่อไปนะครับก็จะโชว์ทั้งเลยนะครับสำหรับเปตอง
สวัสดีครับ
ไม่มีหยุดครับโชว์อุปกรณ์การเชียร์หลากหลายชนิด
มาเลยครับมาเลยครับพี่น้องสามหมู่บ้าน
นะครับทางด้านสมองเหมือนจะมีอุปกรณ์มาด้วยแต่ยังไม่เต็มพื้นที่
โอ้วันนี้มีเสื้อมาอีกแล้วเยี่ยม
นะครับก็แข่งขันกันไปนะครับก
คุณ
็
เสื้อ
เป็นการส่งเสริมในเรื่องของ
รับอย่างเดียวเยี่ยม
ความสามัคคีของแต่ละคณะสี ของแต่ละคณะ
ผู้เสียง
โรงเรียนนะครับ
ของคุณแม่
ได้มีการบริหารราชการในการให้ความร่วมมือ
สา บริจาคเสื้ออีก50 ตัว ทุกโรงเรียนไตรคามเป็นอย่าง
ก็
สู่สนามนะครับ
สูง รอ พี่น้องเอ้ย
เรียกนักกีฬาทั้งสองทีมลง
ที่สอง
โดยอัตโนมัตินะครับ กรรมการที่วันนี้จะต้องยืดยาวนะครับสี่คู่ล้วนๆมาสามท่านครบพิกัด
ไตรคามไม่ติด1 ใน 2
ขาดเล็กน้อยนะครับก็อย่างที่ก็อยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับผู้รักษาประตูก็จะ
ครับโดย ผู้โรงเรียน แม่รามครับแม่รามสามัคคีครับ
เชียร์ในฝั่ง เล็กน้อยนะครับ
เสียเสื้อ
ก็ จะเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละฝั่งละฝั่ง
ไปไม่รู้เสียครับ ผู้ทำอย่างสูงครับ ที่
แต่นี้
ใจเรียกว่าตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
เพชรเทควัน ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของพี่น้องชาวอำเภอลำแก้วนะครับ
คุณครูเลี้ยง เรียก
ฝึกฝนทักษะดีๆแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมี
ท่าน
โรงเรียน
นายกผู้แรกประกาศขอบคุณพี่น้องซองแมวนะครับ
เทควันนะครับก็เข้าสู่กีฬาระดับโลกแล้ว
เราตำส้มตำมะละกอ
นกหวีดยาวๆจากท่านธีรโชคครับ
เรากระโดดเลยนะครับมาเลี้ยงกันด้วยที่
โดยฉายาโปรนะครับอิ๋ว
ประจำพี่น้อง
ธรรมศาสตร์ครับเก็บได้ครับด้านหลัง
เตียว บ้านกระเตียวท่าน
ค่อยๆลำเลียงขึ้นมาโอ้ยังตามสกัดปั๊มได้ครับเบอร์8ของ Thammasa
อบต ครับผู้ใหญ่ เลี้ยง วันนี้ก็เป็นที่ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
บังอยู่ เก็บได้ครับ
อาจารย์นักดนตรี
ซองแมว
มาแล้วกองเชียร์ใหญ่นะครับ เรื่องเก็บคะแนนของโรงเรียนไตรคามสามัคคีครับ
ซองแมวได้ทุ่มครับจังหวะนี้
อีกชั่วโมง
ทำไม
ของโรงเรียนไตรคามสามัคคี
ก่อนครับ จังหวะนี้โอ้ยังเคลียร์ขึ้นมาได้ครับ Thammasa มาแล้วครับเบอร์8ออกขวามา ยังติดครับโอ้เก๋าจริงๆครับเบอร์4ของซองแมวนี่ ได้ครับติด ให้อิ๋วคุณอิ๋วจังหวะนี้ทุ่มโด่งมาเตะไม่โดนครับยังดีครับเบอร์7เตะไม่ดีเหมือนกันครับ ไหลออกหลังไปครับ เอียงเดียวครับอิ๋วลูกนี้ทุ่ม ต่อทางไม่ทันครับ
ครับแต่เรื่องของจุดสูงถ่วงนี้ยังดีครับความคล่องแคล่ว จะดีกว่าคนที่มีความสูงมากมายนะครับ
ออกมาให้ปานดาครับ ถึงไหม ทุ่มความเร็วออกหลังครับในคอร์เนอร์ครับ ธรรมศา ดาครับเป็นผู้เปิดคอร์เนอร์ เปิดด้วยซ้ายครับม้วนเข้าไป ตกไว้ได้ยก เก็บได้ครับแดนกลางของซองแมว โอ้ไม่โดนครับ ต่อขึ้นมาครับ ให้ซองแมวยกออกขวามา ทันไหม ครับ
ก็อยากดูเตะกันที่นี่นะครับ Thammasa โดยสุกัญญาครับ
วันนี้กองเชียร์ใจดำครับช่วยพี่น้องเก็บคะแนน
แรงเลยทีเดียวครับเบอร์10ปีศาจของคลองแมวถึงรอบอลไม่อยู่ ครับจังหวะนี้ซ้าย
เอาเสื้อสีเขียวของ
โอ้โห
นะครับขึ้นด้านบนเลย
ครับ
แล้วก็จะได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก นะครับแล้วก็กราบขอบคุณนะครับพี่น้องทางคลองแมวไปเสื้อของ
สี่ไปต่อได้ไหม จังหวะนี้ ยกมาหน้าทันไหม ตีเลยเดียวครับเบอร์ 8 ยังเกี่ยวบอลได้ครับเบอร์ 8
ครับร่วมกันนะครับวันนี้อาหารนะครับถือว่า กินเลี้ยงร่วมกันวันสุดท้ายของการแข่งขันกีฬาบัวโคกเกม
ไปไหม ไม่ถึงไปครับจังหวะนี้ธรรมศาสตร์
เราไปซ้ายท่ามาดีครับโดยมาติกาพุทธเบง
ท่านทันทีครับ
ถูกต้องแล้ว มาติกาอีกที ต้องเตะออกได้บอลเลย แต่เราจะสื่อสารแบบนักข่าวในช่วงต้นเกมของครึ่งหลังดูลูกนี้ก่อนครับ
ไป
ยกลงมาเป็นยังไง
ท่านอบตจันทรัตน์ชูคำท่านผู้ช่วย
ไม่ตรงกรอบครับ ยกด้วยซ้ายครับลูก มีโอกาสเกิดขึ้นมาถึงกรอบประตูนะครับคลองแมวแต่ยังจบไม่ลง
ท่านผู้ช่วยประธาน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ลูกนี้ Thammasa